โอ้โห here we go เป็นที่เรียบร้อยครับ รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองสำหรับติโมแวร์เนอร์กับสเปอร์นะครับ ล่าสุดสเปอร์คุยฉลุยครับ ยืมตัวติโมแวร์เนอร์มาจากไลป์ซิกเป็นที่เรียบร้อยครับ พ่วงออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ บอกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ตอนนี้ได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวติโมแวร์เนอร์มาจากไลป์ซิกแล้วนะครับ ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้มาพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดนะ กลายเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์ครับเมื่อสเปอร์เดินหน้าทาบทามดึงตัวติโมแวร์เนอร์กลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งหลังนักเตะคนนี้เคยอยู่กับเชลซีคู่ปรับร่วมเมืองมารอบหนึ่งนะ ตอนนี้ครับการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย โดยสเปอร์เนี่ยจะได้ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้มาร่วมทีมด้วยการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ครับและจะมีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรก็เป็นเงินปอนด์ก็ สิบสามถึงสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับสเปอร์จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเหนื่อยของแวร์เนอร์เต็มๆนะครับและเชื่อกันว่านักเตะจะเดินทางมาถึงลอนดอนในคืนนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับ ไลป์ซิกครับมีเกมอุ่นเครื่องกับเซนกาเลนในวันนี้และพวกเขายืนยันว่าแวร์เนอร์ไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะต้องจัดการเรื่องการย้ายทีมให้เรียบร้อยนะครับแวร์เนอร์ครับผ่านการเป็นข่าวกับแมนยูด้วยแต่เขาจะย้ายมาร่วมทีมกับอังเก้ปอสเตโคกูเพื่อให้โอกาสการติดทีมชาติเยอรมันไปเล่นฟุตบอลยูโรเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นนะครับ แวร์เนอร์เนี่ยสร้างชื่อกับไลป์ซิกก่อนถูกเชลซีเซ็นสัญญาในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แต่ก็ควานหาฟอร์มเก่งเหมือนตอนอยู่บุนเดสลีกาไม่เจอครับและรักษาตำแหน่งตัวจริงไว้ไม่ได้ เขายิงไป ยี่สิบสาม ประตูจาก แปดสิบเก้า เกมที่เล่นให้กับเชลซีก่อนจะย้ายกลับไปสู่ไลป์ซิกในปี สองพันยี่สิบสอง โดยฤดูกาลนี้เขาเล่นไป สิบสี่ นัดโดยเป็นสำรองซะส่วนใหญ่นะครับและยิงได้ สอง ประตูกับทำหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะโอ้โหตอนนี้กลับมาที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งสำหรับติโมแวร์เนอร์ครับยินดีด้วยนะครับก็ย้ายกลับมาอยู่กับสเปอร์ครับในรอบนี้แต่เป็นฝั่งของลอนดอนเหนือนะครับมาอยู่กับสเปอร์ครับเพราะว่าเคยอยู่กับเชลซีด้วยเหมือนกันนะครับสิงห์ไฮโซแต่ตอนนี้ครับเสร็จสเปอร์นะยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยครับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองสำหรับติโมแวร์เนอร์กับสเปอร์ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม